โอ้ยไฟดูด เคยไหมครับเพื่อนๆ เล่นโน้ตบุ๊กอยู่แล้วโดนไฟดูด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nicky DIY ครับ คลิปนี้เราจะมาแสดงวิธีแก้ปัญหาเวลาเล่นโน้ตบุ๊กแล้วโดนไฟช็อตนะครับ วันนี้มีอุปกรณ์มาทดสอบก็คือมิเตอร์วัดไฟนะครับ ซึ่งผมได้ตั้งไว้ที่ย่าน 200 โวลต์กระแสสลับนะครับ โดยสิ่งที่จะทำก็คือมันมี 2 ข้างใช่ไหม ข้างหนึ่งเราจะจับไว้ อีกข้างหนึ่งเราจะวัดที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อดูว่าระหว่างตัวเรากับตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยมีไฟตกคร่อมกี่โวลต์นะครับ นี่นะครับ บางจุดนี้ก็จะเยอะนะครับ จุดนี้นี่ 40 กว่าโวลต์นะครับ แล้วถ้ามาวัดตรงอันนี้เป็นสายที่ต่อกับจอคอมพิวเตอร์จอมอนิเตอร์ นี้ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็วิธีแก้นะครับ เราก็จะสร้างสายดินนะครับ นี่ก็คือปลั๊กนะครับ ไอ้รูเนี้ยมันคือรูสายดินนะครับ ผมก็เอาสายไฟไปจิ้มไว้ อันนี้ปลายนะครับ ปลาย เราก็เอามันมาแตะไว้นะครับ ทีนี้เพียงแค่นี้ครับ เวลาเล่นโน้ตบุ๊กเนี่ย พวกตามขอบโลหะเนี่ย เวลามือโดนมันจะไม่ดูดละ เพราะว่าไฟอ่ะ จากเดิมที่มันไหลมาเข้าสู่ตัวเราอะนะครับ มันจะเปลี่ยนไปไหลไปที่สายไฟเส้นนี้แทน เพราะว่าความต้านทานมันต่ำกว่า มันก็ไม่มีเหตุผลที่มันจะไหลเข้าตัวเรา มันจะไปตรงนี้ปื๊ด แล้วก็ลงไปตามสายนะครับ ไปที่ปลั๊กสายดินนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูด้วยมิเตอร์นะครับว่าโวลต์มันตกหายไปไหมครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะจับไปข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะแตะที่ตัวโลหะที่โน้ตบุ๊กนะครับ นี่ครับ น้อยมากนะครับ ขึ้นในระดับไม่ถึง 1 โวลต์เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองดึงสายไฟออกนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาเยอะเลย 40 กว่าโวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่สามารถทำได้ครับ อีกวิธีก็คือว่าที่เท้าเราเนี่ย ถ้าเราใส่รองเท้านะครับ มันก็จะช่วยได้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไฟมันก็จะไม่ไหล แต่ว่าวิธีที่ดีเนี่ยก็คือต่อสายดินให้กับจุดที่เป็นโลหะอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้ไม่มีไฟไหลตกคร่อมที่ตัวเรานะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดเอาให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับ ผมว่าเราควรจะเลือกปลั๊กที่มันมี3ขานะครับ อย่างปลั๊กอันเนี้ยจะเห็นว่า สายดินมันเป็นปลั๊กของเมืองนอกอะครับ มันจริงๆมันต้องเป็นแท่งขึ้นมานะ พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เวลาเสียบ มันไม่ได้ถูกทำงานนะครับ เอาให้ดีเนี่ย เราควรจะไปเปลี่ยนปลั๊กตัวนี้ครับ ให้เป็น3ขา แล้วเวลาเราเสียบลงไปเนี่ย มันก็จะมีสายดิน แล้วมันก็จะไม่ช็อตเรานะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ